ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสงขลาวิทยาคมค่ะ วันนี้นะคะมาในบทเพลงตะวันลับฟ้าคำร้องและทำนองโดยครูเจดีมณีพันธ์ศิลปินต้นแบบโดยคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องแตงกวาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนวภรณ์ หนูชูไชยค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงกวาค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสงขลาวิทยาคมจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้หนูจะมาขับร้องในบทเพลงตะวันลับฟ้าค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
แสงสุริยาจวนลาเหลี่ยมโลก ลมเย็นไทยเอ็นไว้โยก ลมชอยบอกพัดพริ้วลิ้วมา จักจันเรไร ริงร้องก้องพนา จวนสิ้นแสงสุริยา ประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์ แสนสุดเสียดายมองไปใจเต้น ยามเมื่อตะวันเย็นเย็นเคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่ร่วมกัน ตะวันลับตาเสียงน้ำซัดซาไหลสะลำธารเคยเด็ดดอกบัวสาบานเห็นทุกวันแล้วเศร้า ใจ โอ้ พี่จ้าพี่เอ๋ยลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนผู้ชายโอ้ใจน้อ ใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวได้คิดถึงแทบตายน้ำตาไหล เห็น หมู่นกกาทลาลงล่อง จับคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่จ้าน้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิต ตราบชั่วฟ้าดินน้องลืมไม่ ลง พี่จ้าพี่เอ๋ย ลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนผู้ชายโอ้ใจน้อ ใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวดายคิดถึงแทบตายน้ำตา ไหลริน เห็น หมู่นกกาทลาลมลอง จับคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องเคยรวมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่จ้าน้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิต ตราบชั่วฟ้าดินน้องลืมไม่ ลง
เพราะมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากครูปุ๋ยกันนะคะ วันนี้น้องแตงกวาเป็นยังไงบ้างคะกับตะวันลับฟ้าค่ะ
แตงกวาหนูโตเป็นสาวมากเลยนะคะ ทำไมหนูถึงเลือกเพลงนี้ชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ
ตะวันลับฟ้านะคะบทเพลงนี้ก็เป็นบทเพลงครูอีกหนึ่งบทเพลงที่นักร้องประกวดหยิบมาขับร้องนะคะแล้วก็เป็นบทเพลงที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ง่ายใช่ไหมคะ ก็ ฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยคำแรกเลย พุ่งเข้ามาหาเลยแบบปึ้งอย่างนี้เลยก็คือสะกดเราเลยนะคะก็ ร้องชัดเจน ชัดถ้อยชัดคำมีการใช้เวทีมีการเดินซ้ายขวา ลีลา perfect เลยทุกอย่างนะคะแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่านิดเดียว หนูจะ perfect กว่านี้อีกถ้าหนูอ่ะ อ้าปากมากกว่านี้หมายความว่า เข้าใจหนูไหมคะนักร้องอ้าปากหมายความ เขาเรียกว่าขยับปากอาจจะอ้ามากกว่านี้หนูลองร้องสิสักท่อนหนึ่งแบบอ้าปากมากกว่าเดิมร้องไปเลยอย่างเงี้ยลองนิดเดียว
โอ้ พี่จ้าพี่เอ๋ยลืมง่ายจังเลย เปลี่ยนคู่เชยอ้อใจน้อ ใจ
ขอบคุณนะคะปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ เป๊ะเลยเป๊ะเวอร์ นะโดยรวมก็ คือมีความพร้อมที่จะขับร้องมีความพร้อมที่จะเป็นศิลปินคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ร้องเพลงเพราะๆให้ฟังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องแตงกวานะคะ เราก็เดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าสู่หมายเลขที่ 10ค่ะ ซึ่ง มาจากโรงเรียนคอน